ขอถามโค้ชหน่อยครับ
ครับ
ทำไมนักวิ่งที่เขาฝึกมาเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ทำไมเขาถึงพัฒนาไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบายเป็นการฝึก ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับก็คือ ขึ้นชื่อว่าฝึกเนี่ยมันคือ ผมแบ่ง มีเงื่อนไขที่ทำให้การฝึก เหมือนกันแต่ผลออกมาต่างกันเป็น3ข้อ นะครับ ข้อแรก คือเรื่องของ ความไม่กล้า ความอาย ความแอค พวกนี้รวมอยู่ด้วยกันหมดในข้อหนึ่ง อะไรคือความไม่กล้าความอายความแอค ยกตัวอย่างเช่นการฝึกพื้นฐานเลยเริ่มจากการฝึกพื้นฐาน การฝึกพื้นฐานเนี่ย เช่นยืดเหยียดเองนะครับหรือดิว รวมไปถึงการเล่นอุปกรณ์นะครับการเข้ากรวย นะครับการสไตล์การอะไรอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ ฝึก แล้วเขินถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีความเขินมีความรู้สึกอาย เราจะไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่ฝึก เราจะมัวไปกังวลว่าคนรอบข้างจะมองเรายังไง แล้วทีเนี้ยการฝึกมันก็จะออกผลมาไม่เต็มร้อยนะครับ อันนี้คือเขินอายไม่กล้าทำนะครับ กับสองคือทำเป็นแล้วทำเก่งทำได้แล้ว แต่ดันมีความแอค เวลาคนเยอะ ทำในที่ที่คนเยอะอันนี้แอคคือทำไปโดยที่ไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่ต้องฝึก มันก็สุดท้ายก็เลยได้ประโยชน์น้อยกว่าที่ควรจะเป็น อันนี้เป็นข้อแรกนะครับประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองคือเรื่องของ ความเร็วความช้าในการทำ คนเราพอเห็นฝึกพื้นฐานหรือว่าฝึกดิวฝึกการเข้าอุปกรณ์อะไรเงี้ย เราจะเน้นเรื่อง ทำเร็วแล้วมันดูเท่อะ ทำเร็วไปก่อน ดิวก็คือดิวไปเลยเห็นเขาดิวเอ้ยเราดิวบ้างดิวทำเร็วเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คำนึง ถึง ความถูกต้อง เพราะนั้นประเด็นที่สองคือเรื่องของ ทำเร็ว แต่ผิด มันสู้ทำช้าแต่ถูกไม่ได้ ให้เริ่มจากการทำช้าๆแต่ถูก ถ้า ดิวแบบเคลื่อนที่ดิวแบบวิ่ง แล้วยังไม่ถูก ก็ดิวแบบเดินก็ได้นะครับหรือยืดเหยียดเองก็ตามยืดเหยียดไม่ถูกจุด มัวไปทำเร็ว มันก็ไม่โดนจุดที่เราต้องการจะผ่อนคลายต้องการจะยืดเหยียดฉะนั้นมันก็จะผลที่ออกมามันก็จะต่างกันนะครับ กระทั่งรวมถึงการซ้อมวิ่งเองก็ตาม คนที่จะไปซ้อมพวกแบบ interval อะไรอย่างเงี้ย เราไปซ้อมด้วยความเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์สู้ ช้าแต่ถูกต้องตรงวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ เล่นอุปกรณ์ก็เหมือนกันครับไม่ต้องไปรีบวิ่งเข้า ฝึก ช้าก่อนเอาให้ถูกก่อนถูกแล้วพอถูกย้ำๆย้ำๆแล้วเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอ ข้อนี้จะสำคัญเพราะว่า คนเราฝึกเหมือนกันก็จริง แต่ความสม่ำเสมอไม่เท่ากัน บางคนเนี่ย ยืดเหยียดทุกครั้ง บางคนดิวทุกครั้งสไตล์ทุกครั้งก่อนจะวิ่ง ในขณะที่บางคน ทำเป็นเหมือนกันฝึกมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำทุกครั้ง นะครับ ฉะนั้นผลที่ออกมาต่างกันแน่นอนนะครับเพราะว่าการฝึกพื้นฐานเนี่ยการฝึกอะไรทุกอย่างที่ขึ้นชื่อว่าฝึก มันคือการทำซ้ำๆ จนร่างกายมันจำ และเมื่อร่างกายมันจำแล้ว มันทำจนมันชินมันเป็นออโต้อันนั้นคือเราฝึกสำเร็จ แต่ถ้าเรายังทำไม่ซ้ำพอทำไม่บ่อยมากพอแล้วมันยังไม่จำ พอเราหยุดทำไปหรือห่างทำไปมันก็ลืม นะครับมันก็เลยเป็นผลว่าทำไมก็ฝึกคล้ายๆกันฝึกเหมือนกันทำไมมันถึงผลออกมาต่างกันเพราะว่า นั่นแหละครับคือทั้ง3เหตุผลมารวมกันนั่นก็คือ คนที่ทำแล้วได้ผลคนที่ทำแล้วเกิดผลคือเขา1เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่และได้อะไร2เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทำช้าๆทำให้เน้นถูก และ3เขาทำอย่างสม่ำเสมอนะฮะและเนี่ยก็เป็นเหตุผลนะครับที่ ว่าทำไมการฝึกเหมือนกัน ถึง ส่งผลออกมาต่างกันครับ